<coughs> ขณะนี้อยู่ที่วัด พระพุทธบาท สระบุรี <laughs> มาเที่ยวชมไม่เคยมาสักที นี่เป็นทางเข้าวัด ทางเข้าวัด อันนี้คือเปิดใช่ไหม
เปิดเลย
เนี่ยเปิดสิ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เลย น่าจะ
เสียงมันเข้าหรือเปล่า
ไม่รู้เข้าหรือเปล่าน่าจะเข้านะ
ไม่งั้นก็หยุดแล้วก็ลองเล่นดู
หยุดลองเล่นดูใช่ไหม ขณะนี้อยู่ ที่วัด พระพุทธบาทสระบุรีนะฮะ มาเที่ยว ดู อลังการใหญ่มากเคยเห็นแต่ในรูป นี่นะฮะ กำลังจะเดินขึ้น นี่เป็นเส้นทางขึ้นไป เขาบอกว่าสร้างในสมัยพระเจ้าทรงธรรม พระเจ้าทรงธรรมนี่เป็นลูกของพระเจ้าพระเอกาทศรส พระเจ้าเอกาทศรส เป็นน้องชายของ พระนเรศวรโอ้ประวัติศาสตร์ยาวนานไกลมาก นี่บริเวณวัดนะครับ อันนี้คือ พญานาคบันไดขึ้น ไปที่ สร้างในสมัย 2494 2494 หลังจากเราเกิดแล้วเอ๊ะไม่ใช่ดิ <laughs> เอ๊ะก็ใช่ดินะ <laughs> ชักงง <laughs> เราเกิดพ.ศ. 2491 อันนี้มัน2494ก็หลังจากเราเกิดมาแล้วก็สร้างบันไดนะฮะไม่ใช่ตัววัดนะฮะ ตัววัดสมัยอยุธยา ในสมัยพระเจ้าทรงธรรม อันนี้เป็น อันนี้เกี่ยวกับ ศาสนสถานจีนอยู่ในวัด โอ้แดดมันส่องตา อลังการมาก นะ เป็นโบสถ์ เป็นมณฑป นี่คือในบริเวณมณฑป เข้ามาในร่มมีความชั่วหน่อย อันนี้อยู่หน้ามณฑป พระมงกุฎ นี่ ประวัติ ย่อๆของ เคยเห็นแต่ในรูปเนาะ วันนี้มาเจอของจริง ได้ดูของจริงแล้ว เดินรอบบริเวณ พระพุทธ บริเวณโดยรอบวัด นี่คือรอยพระพุทธบาทที่วัด
ที่ จังหวัดสระบุรีครับ
พระพุทธบาทสระบุรีนะครับ
มีการ
มีการค้นพบในสมัย
ค้นพบมาตั้งแต่
พระเจ้าทรงธรรม
ก่อนอยุธยา
สมัยกรุงศรีอยุธยา
เป็นรอยพระบาท
มันเรื่องมันก็ประวัติย่อๆก็ว่า
คน
มีพระภิกษุจากเมืองไทยไปประเทศพม่า
รู้สึกจะมีความ
เพื่อไป
กว้างความ
กราบไหว้รอยพระพุทธบาทที่ประเทศพม่าน่าจะเป็นที่ชเวดากองหรือเปล่า
มีความกว้าง 12นิ้ว
ไม่แน่ใจนะฮะ
ยาว 60 นิ้ว
ทีนี้พระพม่าก็เลยบอกว่าเอาท่านจะมาทำไมในเมืองไทยท่านก็มี
ลึก 11 นิ้วนะ อันนี้ค้นพบในสมัย
เสร็จแล้วพระที่อยู่เมืองไทยก็กลับมาจากประเทศพม่ามาบอก
อยุธยา แล้วก็พอค้นพบแล้วพอค้นพบละเอียดดีนะหน้า
หาพระเจ้าแผ่นดินคือพระเจ้าทรงธรรม ที่พอพูดถึงพระเจ้าทรงธรรมอาจจะงงๆอยู่เนาะ
ต่างมันก็เป็น อัด
ถ้าลำดับเหตุการณ์ก็จะพอจะเข้าใจผู้ที่เรียนประวัติศาสตร์
ยากนะ รู้แต่ว่า พระพุทธบาทนี้
บ้านเรามาพระเจ้าทรงธรรม
ค้นพบในสมัยพระเจ้า
เป็นลูกของพระเจ้าเอกาทศรส
ทรงธรรม
พระเจ้าเอกาทศรสคือน้องชายของพระ
ในอยุธยา พระเจ้าทรงธรรม
นเรศวรมหาราช
พระเจ้าทรงธรรมถ้าพูดดูอย่างนี้เราก็จะงงถ้าเราลำดับเหตุการณ์เราก็จะพอจะนึกภาพออกนะคนที่เรียนประวัติศาสตร์มา
พอนึกออกนะ อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาของเรานี้แตกในสมัยพระเอกาทศรส
พระเจ้าทรงธรรม ก็คือลูกของพระเจ้าเอกาทศรส
แต่ที่นี่ไม่โดนเผาโดนอะไรก็เนื่องจากว่ามันอยู่ห่างจากอยุธยาพอสมควร
พระเจ้าเอกาทศรสก็คือน้องชายของ
อันนี้นะ ส่วนประวัติ
นเรศวรมหาราช
ไปค้นพบได้ยังไง
อันนี้ค้น
พระเจ้าทรงธรรมก็ส่งประกาศ
พบผู้ก่อสร้างมา ทุกยุคทุกสมัยเพราะว่าพระเจ้าทรงธรรมลงค้นพบแล้วก็ให้สร้างมณฑปครอบเอาไว้
ทั่วประเทศเลยว่า ให้อำมาตย์ราชบริพารประชาชนทั้งหลายไปค้นหาดิ รอยพระพุทธบาท
แล้วก็บอก
ลักษณะอย่างเงี้ยมันมีลักษณะ
ในประวัติมาว่า
108 ประการ
กษัตริย์ทุกพระองค์
บอกไว้เลยว่าเป็นยังไงยังไงสูงต่ำยังไงไง
ต้องไปบูรณะ และดูแลซ่อมแซม
แต่ของจริงนี่คือ
แล้วก็ไปสักการะบูชา
ที่ค้นพบเนี่ยเขาบอกว่ากว้าง
ปีละครั้ง
21 นิ้ว
แต่ปัจจุบันนี้ก็เขาก็มีงานทุกปีนะหลังจากช่วง
ยาว 60นิ้ว ลึก 11 นิ้วเนี่ยถ้าเข้าลักษณะอย่างนี้ก็
เทศกาลตรุษจีนไปแล้ว ก็จะมีงานพุทธบาท
ถูกต้อง
ผู้คนไปกันเยอะ
เป็นรอยพระพุทธบาทอันจริงนะฮะ
ที่ ตั้งอยู่ที่สระบุรี
อันนี้คือ ประวัติ
นี้ส่วนประวัติการค้นพบเนี่ยโหยาว
ที่เขาสร้างมาส่วนค้นพบยังไง ก็พระเจ้าทรงธรรมก็ให้อมาตย์
เพราะว่าพูดสั้นๆก็คือว่า
หรือประชาชนออกหา
มีพระจาก เมืองไทย
ไปตามที่ต่างๆนะ
ไปพม่าเพื่อจะไปไหว้พระพุทธบาทที่ประเทศพม่าน่าจะเป็นกุศโลบายของรัฐบาลนี้นะ
วันหนึ่งก็มีนายพราน ขึ้นไปล่าเนื้อเนี่ยล่าเนื้อตรงเนี้ยตรงที่รอยพบรอยพระพุทธบาทเนี่ย
พอดีพระพม่า ก็เลยบอกกับพระไทยว่าอ้าวท่านจะมาทำไมในเมืองไทยก็มีรอยพระพุทธบาท
ก็ไปยิงกวาง พอยิงกวางเสร็จแล้วกวางมันก็ เจ็บไม่มากนะมันก็วิ่งเข้าป่าวิ่งขึ้นภูเขาไป
เสร็จแล้วพระไทยก็กลับมาบอกพระเจ้าอย่างนี้
นายพรานก็ตามมันขึ้นไป
พระเจ้าทรงธรรมพระเจ้าทรงธรรมก็ให้
พอสักพักนึง
อามาตย์
มันก็มีก้อนหินบังตัวกวางอยู่นะ
หา ตามที่ต่างๆประกาศทั่วประเทศเลย
กวางมันโดนยิงแล้วนะมันเจ็บแล้วนะ
ให้ไปหา ค้นพบ
แต่พอนายพรานเข้าไปใกล้ๆปุ๊บปรากฏกวางตัวนั้นวิ่งออกจากก้อนหินตรงนั้น
เพราะว่ามันมีลักษณะ รอยแปลก
วิ่งไปอย่างเร็วเลยไอ้นายพรานก็แปลกใจ
ประการ ถ้าเข้าลักษณะนี้ก็แสดงว่า
ว่าเอ๊ะโดนยิงแล้วทำไมเมื่อกี้มันทำท่าจะไปไม่ไหวแล้วมันทำไมถึง
รอยพระพุทธบาท
หายได้แล้ววิ่งเดียวได้นายพรานก็ไปดูปรากฏว่าไปเจอบ่อน้ำเล็กๆบ่อหนึ่ง
เสนาอามาตย์ก็ไปค้น หลายที่นะแต่ไม่เจอแต่บังเอิญ
อยู่ข้างๆก้อนหิน
มันมีนายพรานคนหนึ่ง ไปล่าเนื้อที่ตรงนี้
ที่กวางมันเข้าไปหลบอยู่นะ
ตรงวัดนี่นะ
ก็บอกว่ากวางอ่ะมันเข้าไปกิน
พอดีก็ไปหาเนื้อก็ยิงเนื้อก็ถูกกวาง
น้ำที่บ่อนั้นแล้วก็เอาน้ำมาลูบ
เสร็จแล้วกวางก็วิ่งเข้าป่าไป
เอาตวงไป คลุกกันในน้ำ
นายพรานก็ตามไป
แล้วแผลที่โดนยิงก็หาย
ปรากฏว่า
ไอ้นายพรานก็เอ๊ะ
พอกวางเขาไปหลบอยู่ก้อนหินอยู่ใต้ก้อนข้างๆก้อนหิน
แปลกใจ ก็เลยเอาน้ำที่บ่อนะมา
พอนายพรานเดินไปเจอปุ๊บไอ้
ลูบตามเนื้อตามตัวตามอะไร
กวางตัวนั้น เหมือนกับ ไม่เคยโดนอะไรเลยไม่เคยโดนยิงอะไรเลยวิ่งหนีทันทีเลย
ปรากฏว่า นายพรานนี้เขาเป็นโรค สมัยก่อนเขาเรียกว่าโรคกากโรคเกลื้อน
นายพรานก็แปลกใจว่ามัน มีอะไรอยู่ตรงนี้
โรคผิวหนังนะสมัยนี้ก็โรคผิวหนัง
กวางมันไปหาเนื้อรอยพระพุทธบาทแล้วมันเป็นยังไงอ้าวนี่จะจบอยู่แล้ว
ปรากฏว่าโรคคาโรคเกลื้อน ของนายพรานหายหมด อันนี้เป็นประวัติย่อๆนะ
เดี๋ยวข้างต่อไปต่อใหม่นะครับ
อันนี้ยังไม่ อันนี้รู้คลิปต่อไปนะครับอันนี้จุดไว้ก่อน
ก็ต้องตัดต่อเรื่อยๆก่อน
โอเคครับ
นะครับ